สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ CarPlayStore Thailand นะครับ วันนี้เราอยู่กับรถ BMW F10 คันนี้นะครับ ได้เข้ามาอัปเกรดเป็นชุดจอ Android ตรงรุ่นนะครับ เวอร์ชันใหม่ล่าสุดเลยนะครับ สังเกตว่า BMW F10 นะครับ เดิมจะเป็นดีไซน์แบบจอฝังลงไปนะครับ จอเล็กๆนะครับ ก็ได้มาอัปเกรดเป็นชุดจอดีไซน์แบบใหม่นะครับ เป็นแบบดีไซน์แบบตั้งแบบนี้เลยนะครับ ลงตัวสุดๆเลยนะครับ ก็จะดูทันสมัยมากขึ้นนะครับ เหมือน BMW รุ่นใหม่ๆ แล้วก็เรื่องของการสัมผัสนะครับ การใช้งานต่างๆ ก็ค่อนข้างที่จะสะดวกกว่าเดิมพอสมควรเลยนะครับตัวจอรุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับหน้าต่างเมนูแบบใหม่นะครับเป็นแบบ ไอ ดี เซเว่น แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ยังรองรับระบบเดิมของตัวรถได้ทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการควบคุมผ่านพวงมาลัยนะครับการใช้งานตัว iDrive ต่างๆนะครับเราก็สามารถใช้งานได้ตามปกติเลย แล้วก็ที่สำคัญนะครับยังรองรับในส่วนของระบบการตั้งค่าเดิมของตัวรถทั้งหมดเลยนะครับอ่าตอนนี้ก็จะมีหน้าต่างการตั้งค่าเดิมขึ้นมาแบบนี้เลย อีกทั้งนะครับยังรองรับในส่วนของ Wireless Apple CarPlay ได้อีกด้วยนะครับเราก็สามารถนะครับใช้งานระบบ Apple CarPlay บนตัวจอได้เลยนะครับแบบไม่ต้องเสียบสายนะครับไม่ว่าจะเป็นการโทรศัพท์นะครับผม การเล่นเพลงผ่าน Spotify Joox หรือว่า YouTube Premium ต่างๆนะครับแล้วก็การนำทางผ่าน Google Map นะครับสามารถที่จะปักหมุดทุกอย่างได้สะดวกผ่านหน้าจอตัวนี้เลยนะครับ อีกทั้งนะครับยังรองรับแอปพลิเคชันหลากหลายมากมายเลยนะครับอ่าตัวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการดู Netflix นะครับเราก็สามารถนะครับดู Netflix ผ่านตัวจอขณะที่เราเดินทางได้เลยครับรองรับทีวีซีรีส์หนังมากมายนะครับตัวจอแสดงผลนะครับมีความคมชัดสูงเป็นพิเศษ เนื่องจากจอตัวนี้เขาใช้เทคโนโลยี ไอ พี เอส เอช ดี อาร์ Plus นะครับก็ทำให้เรื่องของสีสันสดใสนะครับความคมชัดดีเป็นพิเศษเลยนะครับ ถัดมานะครับเรายังสามารถที่จะรองรับการดู YouTube ได้อีกด้วยนะครับในเราก็สามารถเลือกดูวิดีโอหลากหลายมากมายผ่านตัวจอตัวนี้ได้เลยนะครับ อีกทั้งนะครับยังรองรับในส่วนของระบบทีวีออนไลน์นะครับเรายังสามารถที่จะดูทีวีออนไลน์ขณะที่เราเดินทางได้อีกด้วยนะครับมีให้เลือกหลากหลายช่องกันเลยไม่ว่าจะเป็นช่อง สาม ช่อง ห้า ไทยรัฐ Workpoint แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับเดี๋ยวเราไปลองดูกันเลยครับ นี่นะครับเราก็สามารถนะครับดูทีวีนะครับขณะที่เราเดินทางแบบนี้ได้เลยนะครับความคมชัดต้องบอกว่าดีมากๆนะครับเป็นระบบ เอช ดี เลยนะครับถัดมานะครับเดี๋ยวเราไปลองดูระบบนะครับในส่วนของตัว Google Map นะครับเราก็สามารถนำทางนะครับบนตัวจอแบบนี้ได้เลยนะครับสามารถที่จะปักหมุดนะครับใช้คำสั่งเสียงได้เช่นเดียวกันนะครับอีกทั้งเรายังสามารถแบ่งสองหน้าจอได้อีกด้วยนะครับอย่างเช่นเราอยากจะดู YouTube นะครับไปในฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็เข้า Google Map ไปในฝั่งขวาก็สามารถทำในเวลาพร้อมกันแบบนี้ได้เลยนะครับ อ่าอย่างที่เห็นเลยนะครับการประมวลผลสองหน้าจอนี่ถือว่าสบายมากๆเลยนะครับสำหรับ ซี พี ยู ตัวนี้นะครับ ยังรองรับในส่วนของระบบกล้องมองถอยหลังได้อีกด้วยนะครับประมาณนี้แล้วก็มีระบบในส่วนของการควบคุมพวงมาลัยแล้วก็มีระบบเซ็นเซอร์ขึ้นแบบนี้เลยนะครับ อ่าความคมชัดถือว่าดีมากๆนะครับตัวนี้ ก็ยังรองรับในส่วนของระบบ Sport Plus ด้วยนะครับเราสามารถนะครับที่จะ เอาตัวค่าข้อมูลรถของเราครับเวลาความเร็วรถรอบเครื่องต่างๆก็จะมาขึ้นบนนี้ได้เลย นี่ก็เป็นรีวิวคร่าวๆนะครับสำหรับชุดจอ Android ตรงรุ่น BMW F สิบ นะครับสำหรับท่านใดนะครับมีความสนใจนะครับสามารถติดต่อมาทาง Facebook หรือทางไลน์ของทางร้านได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ